กลับมาในช่วงที่ 2 ของ Speed News นะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากทีเดียว เพราะเมื่อกี้เห็นภาพไปแล้วนะคะ Honda Accord 2013 น่าสนใจทีเดียวสีนี่แดงได้ใจมากนะคะ
ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ Honda นะคะเขาออกมาให้ข้อมูลชุดล่าสุดนะคะของ
ค่ะ
Honda Accord ปี 2013 ค่ะ ที่เขาบอกว่างานนี้จะมาพร้อมกับระบบ Honda Link นะคะ ที่เป็นระบบ Infotainment ใหม่ด้วยค่ะ ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ อย่าง Honda ค่ะ ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Honda Accord Generation ที่ 8 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันที่เปิดตัวออกมาตั้งแต่ปี 2008 ทำให้เทคโนโลยีต่างๆ โดยเฉพาะระบบ Infotainment และระบบนำทาง Navigator นั้นค่อนข้างล้าหลังกว่าคู่แข่งค่ะ ซึ่งส่งผลให้ Honda เตรียมปรับและอัปเกรดให้ระบบดังกล่าวมีความไฮเทคยิ่งขึ้น โดยในปีหน้านะคะ Honda จะเปิดตัว Honda Link ระบบ Infotainment Generation ใหม่สำหรับใช้ในรถซีดานยอดนิยมอย่าง Honda Accord โมเดลปี 2013 รุ่นปรับโฉมใหม่ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีดังกล่าวนะคะ อาจจะไม่ล้ำอนาคตเทียบเท่ากับที่ใช้อยู่ในรถพลังงานไฟฟ้า Honda Fit EV แต่ก็จะมีความไฮเทคและสามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลายกว่าในโฉมปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้นะคะเว็บไซต์ IT ชื่อดังอย่าง Wired นะคะรายงานว่ายังไม่มีการยืนยันว่า Honda จะใช้ข้อมูลผ่านดาวเทียม หรือติดตั้งโมเด็ม cellular ไว้กับตัวรถ แต่ระบบวิทยุผ่านเว็บไซต์ R5 Radio นะคะจะถูกติดตั้งอยู่ใน Honda Accord ปี 2013 เป็นครั้งแรก ขณะเดียวกันนะคะยังมีความเป็นไปได้ด้วยว่าระบบผู้ช่วยแบบสั่งงานด้วยเสียงอย่าง Siri ของ Apple จะถูกติดตั้งอยู่ใน Honda Accord เช่นเดียวกันค่ะแหมเป็นการบวกเอา Apple Siri นะคะเข้าไปอยู่ใน Honda Accord ด้วย
ก็น่าสนใจนะเรียกว่าขับรถไปด้วย ขับเทคโนโลยีไปด้วยนะว่าจะพร้อมครบครันเลยนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
วันนี้ค่ะ Speed News ของเรานะคะมีรายงานพิเศษเมื่อกี้พูดถึง Honda Accord 2013 สีแดงสดใสกันไปแล้วนะคะ วันนี้รายงานพิเศษของเราจะเกี่ยวกับสีของรถนะคะ
อืมค่ะ
สีของรถนี่บ่งบอกลักษณะนิสัยของคุณได้ด้วย
อืม
ใครชอบสีอะไรจะมีลักษณะนิสัยยังไง ไปติดตามชมจากรายงานพิเศษนี้เลยค่ะ
ค่ะ
Of the globe. They're faster,
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ ว่าการเลือกรถแต่ละสี
better handling, more efficient than ever.
สามารถบ่งบอกนิสัยได้ และวันนี้ Speed News ได้รวบรวม
But of all the new or significantly improved cars launched every year,
หยิบยกเอาเรื่องราวของการ ทายนิสัย
only one
เจ้าของรถ
can be Motor Trend's Car of the Year.
จากสีรถมาบอกกัน เริ่มต้นกันที่สีขาวกันก่อนเลยนะคะสำหรับผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบในรถสีขาว แสดงออกให้เห็นว่าเขาหรือเธอ เป็นคนที่มีจิตใจอันใสซื่อราวกับเด็กน้อย ชอบความเงียบสงบ และยึดถือความยุติธรรมเป็นหลักของการดำเนินชีวิต ติดการสันโดษ จิตใจเยือกเย็นมาก ใจอ่อนง่าย ไม่ข่มเหงใครก่อน เพราะเป็นคนที่อ่อนโยน ที่สำคัญยังต้องเป็นคนที่ใส่ใจและรักความสะอาด เพราะรถสีขาวอาจเป็นสีที่ดูแลยากอยู่ไม่น้อย ต่อไปคือรถสีดำ รถสีดำมีคุณสมบัติลึกลับ แฝงไปด้วยพลังอำนาจ แต่แอบมีความอ่อนไหวผสมผสานควบคู่กันไป สีดำเป็นตัวแทน
The Car of the Year competition begins not with a bang,
ของธาตุน้ำ ในทางฮวง จุ้ย
but a yawn.
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถสีดำนั้น
It's 5 a.m.
เป็นผู้ที่ยากแท้
deep in the heart of the Mojave Desert as the first members of the Destiny arrive at the Hyundai Kia California Proving Ground.
อย่างถึง และมีความไม่แน่นอน ทางอารมณ์ เช่น กระแสน้ำแต่อีกแง่หนึ่งก็หมายถึงความสงบนิ่งเหมือนสายน้ำได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังเป็นคนที่หนักแน่น เพราะสีดำคือสีของทิฐิ ดื้อรั้น ไม่หวั่นไหวง่าย แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักแล้ว จะเป็นคนที่รักใครรักจริง
Long before any of the contenders can be launched down a quarter mile or carve out their figure eight handling test,
และรักนาน รถสี ดำเป็นรถที่ นิยมกัน สูงมาก ซึ่งถ้าหากพูดถึง การดูแลรักษา
each must be weighed,
ยากไม่ต่างอะไรกับสีขาวเลยที
calibrated, and collected and credit.
เดียว แต่ถ้าหากได้รับการดูแลอย่าง
We have 8 days of action testing the spirit of driving.
ดี ความเงางามของมันก็จะทำให้สะกดผู้ที่พบเห็นได้อย่างน่าทึ่ง ต่อกันที่รถสีแดงเลยนะคะ สีแดงถือว่าเป็นสีแห่งมหามงคลสำหรับชาวจีน และก็ยังเป็นตัวแทนของไฟ แสดงถึงพลังอำนาจ ความร้อนแรง ซึ่งแสดงถึงความอบอุ่น สำหรับคนที่ฝากหัวใจไว้กับรถสีแดงนี้ เป็นผู้ที่รักความรุ่งโรจน์ มีความกระตือรือร้นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ชอบความโลดโผน คล่องแคล่ว และชอบความเป็นผู้นำ ถ้าจะมีปัญหาทุกข์ยากลำบาก ก็สามารถเผชิญและผ่านพ้นไปได้อย่างสบาย แต่ด้วยใจที่หุนหันพลันแล่นนี้ บางครั้งก็อาจจะมีภัยเข้ามาถึงตัวโดยไม่ได้เชื้อเชิญเอาง่ายๆ ถัดมาคือรถสีเขียว สีเขียวเป็นสีของธรรมชาติ ให้ความรู้สึกสดชื่น และการเจริญเติบโตงอกงาม ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำอารมณ์ ซึ่งผู้ที่ชื่นชอบและหลงใหลในรถสีเขียว ในทางจิตวิทยามักบ่งบอกว่า เป็นคนที่รักความก้าวหน้า ใบหน้ามักจะปนเปื้อนด้วยรอยยิ้ม มีอารมณ์สุนทรี มุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิต และมองโลกรอบตัวในแง่ดีอยู่เสมอ มีบุคลิกที่ค่อนข้างปราดเปรียว ไม่หวือหวา ชอบอิสระเสรี ไม่ชอบสิ่งที่จำเจ เป็นคนพิถีพิถันมั่นใจในตนเองสูง และยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย นอกจากนี้สีเขียวยังมีประโยชน์ที่มหัศจรรย์ในการบำบัดความเครียดได้เป็นอย่างดี มาถึงรถสีทองกันบ้างนะคะ สีทองเปรียบเสมือนสีแห่งความกระปรี้กระเปร่า แสงทองผ่องอำไพสว่างไสว เป็นสีแห่งความหวัง ในบางความเชื่อก็ถือว่า สีทองเป็นสีที่สูงส่ง ห้ามนำไปใช้กับสิ่งของทั่วไปอย่างเด็ดขาด สงวนไว้สำหรับคนชั้นสูงเท่านั้น โดยผู้ที่ครอบครองรถสีทองนี้ ถือว่าเป็นคนที่หนักแน่น มุ่งมั่น มักมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ไม่มีเรื่องทุกข์ใดจะมาทำลายจิตใจที่แน่วแน่ให้พังลงง่ายๆ อีกทั้งยังเป็นคนที่คล่องตัว ไม่ค่อยจะถือสาหาความใคร เพราะหัวใจชอบความสนุกค่ะ ต่อกันที่รถสีม่วงค่ะ สีม่วงเป็นสีที่มีลักษณะและพลังใกล้เคียงกับสีแดง ทรงพลังและให้ความรู้สึกหนักแน่น คล้ายกับสีทอง แต่สีทองอาจจะเป็นสีที่สำหรับคนชั้นสูง สีม่วงคงไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ สำหรับผู้ที่มักเลือกใช้สีม่วงส่วนใหญ่ ก็เป็นถึงผู้ที่มีอำนาจในสังคม แต่ในทางจิตวิทยากลับบอกว่าสีม่วง ดูหดหู่และเศร้าหมอง ผิดกับหลักฮวงจุ้ยของจีน ที่ยกย่องให้สีม่วงเป็นหนึ่งในสีมงคล โดยผู้ที่เลือกใช้รถสีม่วงก็มักจะเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในความร่ำรวย มั่งคั่ง และเชื่อในเรื่องของโชคลาภวาสนาชนิดฝังใจเลยทีเดียว ตามต่อกันที่รถสีเทาค่ะ ถ้าพูดถึงสีเทา เป็นสีที่ผสมผสานระหว่างสีขาวและสีดำ ไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่แน่นอน และหาความชัดเจนได้ยากลำบาก ผู้คนมักมองว่าสีเทาให้ความรู้สึกหม่นหมอง เหมือนเมฆฝนของอุปสรรคที่อึมครึม มักมีอุปนิสัยค่อนข้างเป็นกลาง รักความยุติธรรม มีจิตใจที่สงบ ค่อนข้างราบเรียบ ไม่ปรารถนาความหวือหวาในการดำเนินชีวิตมากนัก บางครั้งกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างสีขาวกับสีดำด้วยซ้ำไปค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ไม่ชอบก้าวก่ายในเรื่องของใครก่อน แต่ขอเตือนไว้นะคะว่าใครอย่าได้เข้าไปหาเรื่องก่อนเด็ดขาด เพราะถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นคนที่ใจเย็น แต่ก็อาจจะมีเรื่องชกหน้าคนที่มาหาเรื่องก่อนสักทีสองที ก่อนจะตีจากไป เพราะพูดมากไม่เป็นนั่นเองค่ะ ต่อกันที่รถสีส้มนะคะ สีส้มเป็นสีของน้ำผึ้ง แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น อุตสาหะและสามัคคี เหมือนเหล่าผึ้งงาน มีส่วนผสมของพลังจากสีแดงอันหมายถึงความรุ่งโรจน์ และนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสีเหลืองทอง คือความมั่งคั่ง ซึ่งผู้ที่ใช้รถสีนี้ มักจะเป็นคนที่อารมณ์ดี ร่าเริง รักความถูกต้องยุติธรรม แต่แม้จะเป็นคนที่ใจดีสักแค่ไหน แต่ก็ยังเป็นคนที่เจ้าโมโหอยู่มากพอตัว รักคนรักยาก ชอบทำมากกว่าพูด ความคิดก้าวหน้า และยังเป็นผู้ที่มีพลังชีวิต อยู่เหลือเฟือพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่รุ่งโรจน์และรากฐานที่มั่นคงให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา สำหรับรถสีเหลือง ผู้ที่ชื่นชอบรถสีนี้เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง ทะเยอทะยานไปสู่การงาน ซึ่งนำไปสู่ผลประโยชน์และความสำเร็จก่อนอื่นใด ส่วนรถสีน้ำตาล ผู้ที่ชื่นชอบรถสีนี้มักจะเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผน หนักแน่นด้วยภูมิปัญญาในความคิด แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของจิตใจนั้น ค่อนข้างจะหนักไปทางนักอนุรักษ์นิยม หรือชื่นชอบของเก่าแก่ซะมากกว่านะคะ ต่อไปไปดูรถสีฟ้าและสีน้ำเงินกันบ้างค่ะ ผู้ที่ชอบรถสีฟ้าและสีน้ำเงิน เปรียบเสมือนการเปลี่ยนแปลงเหมือนเริ่มวันใหม่หรือปีใหม่ ความสบายใจและความสดใส ผู้ที่ปรารถนาในรถสีฟ้า มักเป็นผู้ที่มีอารมณ์ผ่อนคลาย ไร้เรื่องร้ายๆ ชอบชีวิตที่เรียบง่าย ไม่นิยมความกระตือรือร้นมากนัก เป็นผู้ที่มีรสนิยมรักครอบครัว มีจิตใจที่สุขุม สามารถรับรู้หรือร่วงรู้จิตใจของคนใกล้ชิดได้เป็นอย่างดี ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย คือจิตวิทยาที่สัมผัสได้จากสีฟ้า สำหรับการขับรถของผู้ที่ชื่นชอบสีนี้ มักจะชอบขับรถรับลม ชมนกชมไม้ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมยามว่างที่เขาหรือเธอปรารถนามากกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ ปิดท้ายกับสีสุดท้ายด้วยสีเงินบรอนซ์ ผู้ที่ชอบและหลงใหลในรถสีนี้เป็นผู้ที่มีความร้อนแรงอยู่ภายในตัวเอง มีจิตใจที่แข็งแกร่ง พร้อมที่จะลุยในทุกที่ทุกเวลา เรียกว่าไปไหนไปกัน แถมยังดูเป็นคนที่สนุกสนานและครื้นเครงอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่ชอบรถสีไหน และใช้รถสีอะไรกันอยู่ก็ลองพิจารณากันดูนะคะว่าจะใช่ หรือตรงกับนิสัยของตัวเองบ้างหรือเปล่า พิมพิมาวงเหลือง Speed News รายงาน
ก็พอจะตรงบ้างนะคุณกวาง
บอกคุณผู้ชมว่าเราสองคนเนี่ยใช้รถสีแดงกำลังนั่งวิเคราะห์กันอยู่ว่าสีแดงต้องยังไงนะโลดโผน
นะ เราก็นั่ง วิเคราะห์กันตลอด จริงหรือเปล่า โลด แต่ใจร้อนอะไรอย่างนี้นะก็มีบางบุคลิกลักษณะนิสัยนะคะที่ตรงกับสีก็เป็นกว้างๆนะคะก็เป็นการตัดสินใจเลือกของคุณผู้ชมแล้วกันค่ะว่าชื่นชอบสีไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ